สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับคุณครูสุปราณีอีกแล้วนะคะเบื่อกันหรือยัง วันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้คำไทยกันต่อนะคะซึ่งคำที่คุณครูจะสอนในวันนี้ก็คือคำสันธานนั่นเองค่ะถ้าพร้อมกันแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ คำสันธานคืออะไรคำสันธานคือคำที่ทำหน้าที่เชื่อมคำกับคำเชื่อมประโยคกับประโยคเชื่อมข้อความกับข้อความหรือเชื่อมความให้สละสลวยเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ เรามารู้จักชนิดของคำสันธานกันก่อนนะคะชนิดที่หนึ่ง เชื่อมใจความที่คล้อยตามกันก็คือเป็นใจความที่เป็นไปในทางเดียวกันนะคะมีคำไหนบ้างนะคะ กับ และ ทั้ง ที่เว้นไว้นะคะจะเป็นคำหรือว่าข้อความหรือว่าประโยคนะคะตามด้วยคำว่าและ ทั้ง ก็ ครั้น ก็ ครั้น จึง พอ ก็ เรามาดูตัวอย่างการใช้ประโยคกันนะคะ นิดกับหน่อยไปโรงเรียนคำสันธานในที่นี้ก็คือคำว่ากับ พ่อและแม่ทำงานเพื่อลูก ฉันชอบทั้งทะเลและน้ำตก พออ่านหนังสือเสร็จก็เข้านอน ครั้นได้เวลาเธอจึงไปขึ้นเครื่องบินนะคะสังเกตประโยคเหล่านี้นะคะจะเป็นประโยคที่คล้อยตามกันหรือว่าเป็นไปในทางเดียวกันค่ะ ชนิดที่สองนะคะ เชื่อมใจความที่ขัดแย้งกันนะคะเรามาดูกันนะคะว่ามีคำสันธานไหนบ้างนะคะที่เชื่อมใจความที่ขัดแย้งกันนะคะ แต่ แต่ว่า ถึง เว้นไว้แล้วก็ก็ กว่า ก็ มาดูตัวอย่างประโยคนะคะเขามีเงินแต่ไม่ทำงานนะคะสังเกตคำว่าแต่เป็นคำสันธานที่เอาไว้เชื่อมใจความที่ขัดแย้งกันนะคะ เธอปากร้ายแต่ว่าใจดี ถึงเขาจะโกรธแต่ฉันก็ไม่กลัว กว่าตำรวจจะมาคนร้ายก็หนีไปแล้วนะคะตัวอย่างเหล่านี้นะคะจะเป็นการใช้คำสันธานที่เชื่อมใจความที่ขัดแย้งกันค่ะ ต่อไปนะคะเป็นชนิดของคำสันธานที่เชื่อมใจความเป็นเหตุเป็นผลกันนะคะเรามาดูว่ามีคำไหนบ้าง จึง เพราะเว้นไว้นะคะเอาไว้ใส่ข้อความหรือว่าคำหรือว่าใจความนะคะแล้วก็จึง เพราะฉะนั้นจึงตัวอย่างประโยคนะคะ เขาวิ่งเร็วจึงหกล้ม เพราะเธอเรียนดีครูจึงรัก ฉันกลัวรถติดเพราะฉะนั้นฉันจึงออกจากบ้านแต่เช้า ชนิดที่สี่นะคะ เป็นคำสันธานที่เชื่อมใจความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ จะมีคำว่า หรือ หรือไม่ก็ ไม่เช่นนั้น มิฉะนั้น มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ คุณจะทานข้าวหรือก๋วยเตี๋ยวนะคะ ประโยคนี้นะคะ ใจความนี้นะคะ มีคำสันธานเอาไว้เชื่อมเพื่อให้เลือกนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ นักเรียนจะทำการบ้านหรือไม่ก็อ่านหนังสือ เธอต้องทำงาน มิฉะนั้นเธอจะถูกไล่ออก ต่อไปเรามารู้จักหน้าที่ของคำสันธานกันต่อนะคะ หน้าที่แรกก็คือเชื่อมคำกับคำ เช่น ฉันเลี้ยงไก่และแมว คำสันธานคำว่าและนะคะ เอาไว้เชื่อมคำว่าไก่แล้วก็แมวค่ะ ต่อไปเชื่อมข้อความ คนเราต้องการปัจจัยสี่ ด้วยเหตุนี้เราจึงต้องประกอบอาชีพเพื่อให้ได้เงินมาซื้อ ใช้คำว่าจึงนะคะในการเชื่อมข้อความค่ะ เชื่อมประโยคกับประโยค เพราะเขาขยันจึงสอบได้ เพราะแล้วก็จึงนะคะ เชื่อมประโยคประโยคว่าเขาขยัน แล้วก็สอบได้ เพราะเขาขยันจึงสอบได้ ต่อไปเชื่อมความให้สละสลวย คนเราก็มีเจ็บป่วยบ้างเป็นธรรมดา เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน เรียนรู้คำไทยเรื่องคำสันธานนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่บทเรียนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ